สบายดี LT Vision รัฐมนตรีต่างประเทศลาว สิงคโปร์ เดินทางเยือนกัมพูชา ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน สำนักข่าวเวียดนามพัดได้รายงานครับว่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านเสลิมไซกรมสิทธิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสปป.ลาว และนายวิเวียน บาลากฤษนันท์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์ มีแผนเดินทางเยือนกัมพูชาอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการ ที่กรุงพนมเปญกัมพูชา ตามคำเชิญของรัฐบาลกัมพูชา ในฐานะประธานอาเซียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ครับระหว่างการเยือนรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของลาว มีกำหนดเยี่ยมคารวะ สมเด็จนโรดมศรีมุนี และนายกฮุนเซนของกัมพูชา รวมถึงหารือกับนายพระสุคน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา เกี่ยวกับความร่วมมือลาวกัมพูชา และประเด็นที่ท้าทายในภูมิภาค ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสิงคโปร์มีแผนหารือความร่วมมือสิงคโปร์กัมพูชา กับนายกกัมพูชา และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา รวมถึงนายอุ่นพรหมนิโรธ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจและการเงิน นายสายสมาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อม และนายฮุนมานี ประธานคณะกรรมาธิการด้านการศึกษาเยาวชนกีฬาศาสนา วัฒนธรรมและการท่องเที่ยวประจำรัฐสภา แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี